สวัสดีทุกคนวันนี้กับช่อง DREWWI นะทุกคน วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับกิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามาในเกม FreeFire นะทุกคนได้ข่าวว่ามีขั้นใหม่ๆเข้ามาด้วยนะทุกคนแล้วก็กิจกรรมดีๆนะกิจกรรมเก่าๆและดีๆนะทุกคนกลับมาเยอะแล้วขายในราคาถูกนะทุกคนแล้วก็บางกิจกรรมก็ราคาแพงนะทุกคนเออ ก็ถ้าใครอยากรู้แล้วว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างก็ไปชมกันเลย โอเคนะทุกคนเอาเอาทำไมไม่ขึ้นวะ โอเคทุกคนสำหรับกิจกรรมแรกนะทุกคนเป็นกิจกรรมไหนวะแป๊บนึงนะจะหาก่อน เดี๋ยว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  หาไม่เจอทุกคนแป๊บนึงนะ เอ่อเป็นกิจกรรมอ๋อเป็นกิจกรรมของ ไอ้คนอยู่ไหนวะ โทรชนคนปล้นโลกนะเอ้าเอออันนี้นะคนแบบสามารถเอาโทเค็นมาแลกได้นะคนนะเออก็จะเป็นท่าทางสุด สุดกวนตีนนะคนแล้วก็กระเป๋านะคนอย่างเท่เลย ใครไม่ทันรอบที่แล้วก็สามารถมาซื้อตอนนี้ได้นะคนนะเออ ก็กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นในส่วนของขั้นสีสูงอันใหม่นั่นเองทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปดูของที่เป็นสีทองกันนะคน อ่ะของที่เป็นสีทองอย่างแรกเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อ รถสปอร์ตนะทุกคน สปอร์ตก็ลายถือว่าไม่ได้เท่นะคนแต่ว่าก็ถ้ามีไว้ก็ดีจัดๆนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นของ rare ในอนาคตนะเออ ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่แต่ก็ rare เออบอกก่อน เพราะว่าของที่อยู่ในขั้นนะทุกคนไม่กลับมาทุกคนอันต่อไปก็เป็น ยู เอ็ม พี นะคน ยู เอ็ม พี ก็น่าจะไม่บวกน่าจะไม่มีค่า stack เพิ่มนะคนน่าจะเป็นแค่สีนะ เออน่าจะไม่ไม่มีค่า stack นะปืนนี้แล้วก็เป็นสเต็กเก็ตหญิงมือปืนนะทุกคนเกิดมาเพื่อเพื่อล่านเองก็จะเป็นรูป อ้าว ทำไมกดไม่ติดวะจะเป็นรูปปกนะทุกคนนะเออ แล้วก็เป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็ในส่วนของชุดตัวผู้หญิงเนี่ยชุดตัวละครหญิง ผ้าคลุมนี่คือชุด เสื้อผ้าคลุมนี่คือเท่จัดๆนะทุกคนแบบ ซ่อนกับซ่อนก็ซ่อนเกาะเนาะ ถ้าเกิดซ่อนกระเป๋าด้วยจะดีมากเลยจะจะจะเท่จัดๆเลยนะ ก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแว่นนะทุกคนที่คิดว่าแว่นเนี่ยทำออกมาได้เหมือนแว่นของตัวผู้ชายมากๆนะสวยมาก มันจะมีแว่นอันหนึ่งที่ขายในร้านค้าทุกคน อ่ะเอาต่อไปในส่วนของไม้เบสบอลนะทุกคน ซึ่งลายก็ไม่ได้เท่นะทุกคนแต่ว่าถ้ามีไว้ก็ดีนะเออเพราะมันจะไม่ได้เอากลับมาขายเช่นเดิมนะทุกคน คนเร็วจะลิ้นพันละ อ่ะต่อไปก็จะเป็นบอร์ดนะทุกคนบอร์ดเอาไม่ติดแป๊บนึง บอร์ดนี้เท่จัดๆนะบอกเลยโอ้โหโคตรเท่ น่าลายน่าจะมาจากไอ้ทรชนคนบนโลกที่เป็นที่เป็นรูปแบงค์ป่ะเออเท่นะอันนี้เป็นบอร์ดจอมโจรนั่นเองทุกคน อยากได้เพราะบอร์ดเนี่ยแหละแล้วก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อระเบิดนะทุกคนระเบิดจอมโจรสวยจัดๆนะอันนี้อันไหนสวยบอกสวยอันนี้คือสวยนะทุกคนบอกเลย ก็อันต่อไปก็จะเป็น เอ้า เออจะเป็น ในส่วนของหัวกะโหลกนะคนเป็นหลุมศพนั่นเองนะคนเท่จัดๆนะ แค่นี้สงสัยแรงจะขึ้นเยอะนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของหินแปลงร่างคนก็ เอาค้างอีกแหละเครื่อง แป๊บนึงนะคน เป็นในส่วนของ เออกระเป๋านะคนโคตรเท่เลยหัวกะโหลกใส่โคตรจ้าบเวลหนึ่งก็จะประมาณนี้เวลสองประมาณนี้เวลสามประมาณนี้ทุกคนอย่างเฟี้ยว เฉพาะหัวกะโหลกเนี่ยโคตรเท่เลยอะ แล้วก็ในส่วนของชุดผู้ชายนะคนผ้าคลุมรู้สึกว่าผ้าคลุมจะไม่ปลิวเท่าของตัวผู้หญิงนะคนแต่ว่า ก็เท่อยู่ดีนะคนแล้วก็ ในส่วนของแว่นนะทุกคนก็เท่อยู่เหมือนเดิมนะทุกคนเซตนี้มานี่โคตรเท่คนซื้อเยอะแน่นะทุกคนแล้วก็ ผมนะทุกคนผมก็ตุ้มหูตัวบีโคตรโคตรใหญ่เลยอะ อันเบลเลอร์เลยที่เป็นตัวบี โอเคนะทุกคนก็มาดูในส่วนของเสริมกันบ้างนะทุกคนก็จะมีเป็น ผมผู้ชายสีเหลืองและผมผู้หญิงสีฟ้าทุกคนโอเค อันต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมจาก Lucky Royale กันบ้างทุกคนว่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่าทุกคน ก็อันดับแรกก็จะเป็น ในส่วนของหมัดน้ำ หมัด อะไรวะ เหมือนหมัดน้ำแข็งนะคนหมัดน้ำแข็งจะเรียกว่าหมัดดราก้อนแล้วกันทุกคน มาต่อกันทุกคนเมื่อกี้มีคนกวนนะ <laughs> แล้วก็ในส่วนต่อไปจะเป็นชุดของชุดผู้ชายนะคนชุดงานแต่งนะทุกคนตอนที่เออการมั่นหมายของเกม Free Fire เข้ามากันแรกๆนะทุกคน เออก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนใครที่ไม่ทันช่วงนั้นก็มาสุ่มช่วงนี้ได้ทุกคน แล้วก็ ชุดงานแต่งนะคนสำหรับใครที่ไม่มีคู่อย่างที่เพิ่งเลิกกับ ที่เพิ่งหย่าร้างกับเคน้องเจดไปนะคนก็ไม่มีทางได้ชุดแน่นอนนะ ก็มาสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะคนนะ ก็กิจกรรมต่อไปก็จะเป็น เออทรชนคนบนโลกเนี่ยมาขายในราคากล่องเพียงละสามสิบเพชรเท่านั้นนะทุกคน ก็ไปหาสุ่มกันได้นะคนอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกระเป๋าเนาะเป็นกล่องกับกระเป๋าแล้วก็ เอ่อ เป็นเกี่ยวกับกระเป๋าแล้วอีกอันนึงก็จะเป็นเกี่ยวกับท่าทางกองเงินนะทุกคนแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็น เอ่อทำไมมัน นั่นนึงนะทุกคนอันนึงก็จะเป็นในส่วนของร่มชูชีพแล้วก็เสื้อต่างๆนะคนแล้วเป็นชุดของทรชนทรชนคนปล้นโลก แล้วก็ไอวอลนะคนไอวอลดำคือเท่จัดๆนะคนไอวอลแป๊บนึงนะเดี๋ยวกด เดี๋ยวกดไอวอลให้ดูนะคน คือไอวอลเนี่ยอยากได้มากแต่ไม่รู้ออกยากหรือเปล่าเนี่ยไอวอลเนี่ยนะคนคือเท่จัดๆนะทุกคนไม่บางคนบอกมันเท่ยังไงคนมันเท่ดิ มันเท่ยังไงอะเออมันเท่ แล้วก็ อันนี้น่าจะเป็นชุดของ เออ Diamond Royale เมื่อ กี่ซีซั่นที่แล้วไม่รู้นะคนน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็ต่อไปน่าจะเป็นส่วนของน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเออ เออลืมเราต้องไปดูกันด้วยนะคนว่าภารกิจการเก็บค่าในซีซั่นนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคน สัปดาห์ที่หนึ่งก็ประมาณนี้นะคนสัปดาห์ที่สองก็เอ้ย ทุกคน สร้างความเสียหายด้วยสามสิบ damage ด้วยปืน เอส เอ็ม จี ได้ แปดพัน อันเลยเหรอ เดี๋ยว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 มันน่าจะ bug นะทุกคน จี เอ็ม น่าจะมันน่าจะ bug นะมันน่าจะไม่ใช่หรอก ก็ถ้าเกิด <laughs> ถ้าเกิดมันใช่จริงๆก็รอเปิดสัปดาห์ที่สองก็ไม่ต้องเล่นสัปดาห์อื่นเปิดสัปดาห์สองปุ๊บสร้าง damage ด้วย สี่ สี่ สาม สามสิบ damage ด้วย เอส เอ็ม จี นี่คือได้เลยนะทุกคน เขาเขียนผิดปะวะ สามสิบ damage หรือสามสิบคนวะด้วยปืน เอส เอ็ม จี <laughs> ไม่แน่ใจนะคนมันแล้วแต่ภารกิจหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้บั๊กนะทุกคนอาจจะเป็น แบบแต่คิดว่ายังไงก็บั๊กนะทุกคน มันไม่มีทางหรอกที่จะไม่บั๊กนะทุกคนแปดแปดพันอันเลยเหรอ แคปหน้าจอไว้แป๊บเอาไปทำหน้าปก เดี๋ยวไป ก็ แปดพันอันเดี๋ยว จี เอ็ม ก็คงออกมาพูดนะทุกคน ดูกิจกรรมอื่นว่ามีบั๊กอะไรอีกไหมเอ้ยดูขั้นอื่นว่ามีกิจกรรมอะไรบั๊กอีกไหมว่าขั้นบั๊กอีกไหมนะทุกคน ไม่มีนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปแหละบ๊ายบาย เอ่อ แป๊บนึงนะ ท่าทางเต้นดิเต้นเต้นเอ้าเต้นดิเออ ตืด ตืดตืด ตึง <laughs> บ๊ายบาย